ไปทริปเชียงคานแบบเร่งรีบใช่ไหม ถึงแล้วนะครับที่พัก The Camp เชียงคาน เดี๋ยวเราจะพาไป เบิ่งบรรยากาศนะครับริมโขงนะครับ
ไปกันเลย นี่มึงไม่คิดจะหันหน้ามาเลยเหรอ The Camp
ของเธอไม่ใช่ฝั่งนู้น
เขาสงสารเขา
ของเธอห้อง 9
สงสารเขาก็เลยเอารถมาส่งเรา
นี่ข้างหลังกันเลยนี่ นี่เบสนี่ตรงนี้นี่
อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ เอาอันไหนก็เอาไปเถอะ
ห้องพักทุกคน ห้องน้ำกว้างมากมาดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำนะครับทุกคน ห้องน้ำโอเค โอ้วิวริมโขงดีมากเลยนะครับ ดูดิ นี่นะครับมาเที่ยว โอ้อากาศดีมากครับฝนตกมาส่งฝนตกนะครับ น้ำกำลังขึ้น ว้าว คาเฟ่เหรอ อากาศดีมากครับ อุ้ยมาช่วงฝนตกอากาศดีมาก ยังไง นี่คือที่กินข้าวของเรานะครับทุกคน เขาเศร้าบ่เห็นบ่ หมูกระทะริมโขงนะครับ
มันต้องถ่ายไว้สักประมาณ100 ลูก 100 ลูก เอาบีบเอา เอาไปขอคลินิกมา
ถนนคนเดินเชียงคาน
ไม่ในถนนคนเดิน
เออไหน ไม่มีคนเลยอ่ะ ฝนมันตกนะครับ เราจะมาช็อปมากินหรือเปล่า มันร้านจะปิดเดี๋ยวให้ดูนะครับ เงียบมากเลย ถนนคนเดินเชียงคาน มันเป็นวันธรรมดาใช่ไหม เป็นวันธรรมดาใช่ไหม
วันธรรมดาเหรอ
เอา วันธรรมดาจะซื้อไปเลยแต่เครื่องเงา
ทำไมไม่เห็นมีร้านเลยอ่ะ
เริ่มมีไฟแล้ว ยังมีบางร้านที่เปิด อุ้ยนี่ทำไมตรงนี้เราน่าจะมา เที่ยวเดินได้นะเธอ
มึงมาพักตรงนี้คนเดียวก็ได้เดี๋ยวกูมาส่ง
เอาได้มา อากาศฝนตกนะครับ คนบ่มีเพราะว่าฝนตกนะครับ ประกอบกับเป็นวันธรรมดาด้วย ตื่นเช้าแล้วนะครับ พาไปเบิ่งบรรยากาศน้ำโขงนะครับยามมื้อเช้า มีอะไรกินบ้าง อาหารเช้า
นะฉันลมดีขึ้นนะ
คาเฟ่อะไรนะ
บ้านดิน
สวยมากเลยอะ
บ้านติดดิน
บ้านดินดำโอ้ยติดบรรยากาศแม่น้ำโขง
หมู่บ้านติดดิน ที่พักก็สวยว่ะ
มันเดินเข้าไปได้ไหม
เออ
คาเฟ่บ้านติดดิน
อืมสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยอากาศดีเนาะ อากาศดีมากเลยอ่ะ
ตรงนี้น่ากลัวกว่าตรงที่เรานอนเมื่อกี้
ฉันว่าบรรยากาศมันดี อะไรหล่นหรือเปล่า
มันเป็นกระจก